ค่ะพี่นุ่นคะถามถึงข่าวนิดนึงค่ะนางเอกที่เขาบอกว่ามีอักษรย่อนางเอกนอชอบเหวี่ยงในกองค่ะ คนก็เลยแบบว่ามีเราเข้าไปเอี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามถามทีมงานได้คือจริงๆต้องบอกว่าทีมงานของกองพี่ออฟเนี่ย
เออ อืม
เป็นทีมงานที่สบายสบายทุกคนแบบสนุกสนานเฮฮาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม พอแบบว่าบอกว่าเป็นนอหนูคนก็เลยคิดว่าเป็นเราค่ะพี่นุ่นซีเรียสไหมเอ่ย
ไม่ค่ะไม่ได้เพิ่งได้ยินวันนี้ค่ะเพราะว่าไม่ได้ตามข่าวไม่ได้อะไร
เออ อืมตกใจ
ไม่เป็นปกติเจอข่าวมาเยอะเรื่องแบบนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยค่ะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
อืม
สบายอ่ะก็คือทำงานแทบตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
กลับบ้านใหม่นี่คุ้นชินกันแล้วยังคะพี่
ชินค่ะชินแล้วค่ะ
อืม
กับกองนี้เขาก็น่ารักทั้งพี่ออฟภูมิกับทีมงานนักแสดงก็เป็นกันเองค่ะแต่ถามว่าแรกๆก็ต้องใช้เวลา ในการในการปรับอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้โอเคละ
ความรู้จักอืม อืมมันต่างมันแตกมันค่อนข้างจะแตกต่างกันเพราะเราเหมือนรู้กันอยู่แล้วเราต้องปรับเยอะไหมคะพี่นุ่น
จริงๆก็ถามว่าต่างไหมมันก็เหมือนกับการทำงานกับค่ายใหม่
อืม
ที่เราเพิ่งร่วมงานครั้งแรกอะไรเงี้ยมันไม่ได้เหมือนแบบมันก็ไม่ได้แบบหมูต่างกันชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าการระบบการทำงานก็คล้ายๆกันแค่เปลี่ยนทีมงานเปลี่ยนนักแสดงเปลี่ยนบทที่เล่นไปค่ะ
อืม อืม
หลังจากนี้แสดงว่าจะมีเห็นพี่นุ่นแบบฉีกไปกว่าบทลำยองอีกใช่ไหมครับผม
อืม
ตอนนี้ยังค่ะก็จะมีมีเรื่องนี้แล้วก็ทางของ Exact ค่ะน่าจะกลางปี
อืมอ่ะพี่นุ่นคะล่าสุดมันมีหนังสือเขียนแซวว่าเหมือนแบบว่าคนอื่นเขาไปเยี่ยมพี่หนิงกันตอนพี่หนิงท้องแต่ว่ามันไม่เห็นมีภาพเราเลยอะไรเงี้ยค่ะคนก็เลยบอกว่าเราไม่ได้ไปเยี่ยมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไปค่ะไปไปก็โทรคุยกันตลอดค่ะ
อืม อืมอืม
ค่ะ ไปค่ะไป
อะไรรับขวัญหลานบ้าง
ก็ซื้อทองให้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
รับขวัญหลานไปกี่บาทคะพี่นุ่น
อย่ามาเป็นประเด็นเลยเออแต่ว่าคือความเป็นเพื่อนเนี่ยก็เป็นเพื่อนนะคะคือไม่ว่าใครจะจะพูดยังไงจะเอาไปลงอะไรยังไงคือบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปพูดให้ใครฟังหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังคุยกันเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืม อืม
เราจะคิดถ่ายรูปโชว์ออกสื่อเลยไหมว่าเออ
เออ
ไม่อยากให้เป็นประเด็นเอออย่างที่บอกว่าเพื่อนกันเนี่ยคือมันมันไม่จำเป็นอ่ะไม่จำเป็นจะต้องแบบโชว์ให้ใครเห็นไม่จำเป็นแบบเอ้ยฉันมาแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่จำเป็นนะคะ
ตัวตัวเราเองน้อยใจไหมครับแบบยังมีข่าวนี้ออกมากับเพื่อน
เออมันเหมือน
ไม่เป็นไรค่ะชินค่ะชินคนอื่นเขาโดนเยอะกว่าเราอีกเยอะเลย
กัน
อืมอืมคนก็มองเหมือนแบบว่าเอ๊ะทำไมเหมือนแบบเราเราไม่ได้ไปหรือว่าไม่ได้ออกสื่อหรือว่าไม่ค่อยไปเยี่ยมอะไรเงี้ยค่ะ
ก็นึกว่าทุกคนก็คงที่ไปก็คงไม่ได้แบบลงรูปหรืออะไรเงี้ยวันนั้นก็ไม่มีนักข่าวนะคะที่ไปอ่ะ
อ่า อ่า
ไม่มีค่ะ
อืม